สวัสดีครับ มาพบกับผมอีกแล้วนะครับ ช่องขายที่ดินสุพรรณบุรีเมืองเหน่อครับผม วันนี้นะครับมีที่ดินดีๆงามอีกหนึ่งแปลงนะครับผม ที่แปลงนี้นะครับเราได้ทำการรีวิวไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับ ซึ่งตอนนั้น ที่แปลงนี้ราคาอาจจะไม่ใช่ราคานี้นะครับ แปลงนี้ครับเป็นโคกหนองนาโมเดลนะครับ ครั้งที่แล้วเราบอกไป4.5 ล้านครับ ครั้งนี้พิเศษครับลดเหลือ3.9 ล้านนะครับ ลดเหลือ3.9 ล้านโฉนดครุฑแดงนอซ่อซี่จอนะครับผมที่แปลงนี้เป็นโคกหนองนาโมเดลนะครับผม อยู่ตำบลทุ่งคีอำเภอเดิมบางนางบวชจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับผม อันนี้คือเราให้ดูภาพมุมสูงกันก่อนนะครับ แล้วก็เราก็จะอธิบายไปครับ ที่แปลงนี้นะครับ เดิมทีเป็นที่นาเปล่าเลยนะครับผมเดิมทีเป็นที่นาเปล่าเดี๋ยวเราให้ขึ้นรูปนะครับ ขึ้นรูปให้ดูนะครับผมเป็นพื้นที่โล่งๆแล้วเขาก็มาขุดทำใหม่เลยครับ เป็นขุดโคกหนองนาโมเดลทำใหม่แล้วก็ปลูกต้นไม้ในพื้นที่นะครับผม ก็ตอนแรกขายไป4.5 ล้านตอนนี้ลดเหลือ3.9 ล้านเท่านั้นครับ3.9 ล้านนะครับโฉนดครุฑแดงนอซ่อซี่จอนะครับผม เราให้ดูบริเวณนะครับ ก็จะหมุนไปเรื่อยนะครับผมคือวิดีโอนี้คือเป็นวิดีโอที่ลูกค้าได้ส่งมาให้ผมทำการรีวิวลงให้ดูใน YouTube นะครับผม ก็บริเวณสระก็ขุดกว้างนิดนึงนะครับ แล้วก็มีโคกตรงกลางก็จะมีโคกปลูกบ้านนะครับ เห็นไหมครับ จะมีโคกปลูกบ้านนะครับ อันนี้เราหมุนมานะครับ มีน้ำล้อมรอบนะครับผม มีน้ำล้อมรอบนะครับผม ทั้งหมดก็คือ 11 ไร่นะครับผม ซึ่งที่แปลงนี้นะครับจะติดคันคลองชลประทานนะครับผม ติดคันคลองชลประทานนะครับ พื้นที่สวยงามครับผม ที่แปลงนี้นะครับ ห่างถนนลาดยางนะครับ 400 เมตรนะครับผม ห่างตลาดท่าช้าง 7 กิโลเมตร ห่างโรงพยาบาลเดิมบาง 8 กิโลเมตร ห่างวัดเดิมบาง 9 กิโลเมตรนะครับ ห่างตัวเมืองสุพรรณบุรี 55 กิโลเมตรนะครับ แล้วก็ห่างกรุงเทพมหานครนะครับ 150 กิโลเมตรนะครับผม โดยสังเกตนะครับผมที่เป็นสี่เหลี่ยมสวยงามเลยนะครับผม นะครับ ให้ดูคุณผู้ชมได้รับชมกันนะครับผมเดี๋ยว เราก็จะไปชม คลิปวิดีโอทางเข้าของที่แปลงนี้นะครับว่าเป็นเช่นไรนะครับผมอันนี้เราก็มาให้มาดู คร่าวๆกันก่อนต้นคลิปนะครับผม เป็นส่วนผสมนะครับขุดแบบโคกหนองนาโมเดลเลยนะครับผม เจ้าของเขาได้ออกแบบแล้วก็ทำขึ้นมานะครับผม ก็อยู่ประมาณนี้นะครับผม นะครับ ก็ 11 ไร่นะครับ ค่ายกแปลง3.9 ล้านนะครับ ค่ายกแปลง3.9 ล้านนะครับผม แล้วเราก็ไปจบพบกับคลิปต่อไปได้เลยครับ อันนี้คือตรงทางเข้าหน้าที่ดินนะครับผมเนี่ยมันจะเป็นลาดยางแล้วก็เป็นถนนหินคุกเลียบคลองเข้าไปนะครับผม ก็ห่างถนนลาดยางประมาณ 400 เมตรนะครับ ก็ขยับเข้าไปก็ตามทางอีกฝั่งตรงข้ามก็จะมีไฟฟ้านะครับผมก็ที่แปลงนี้ก็สามารถโยงไฟฟ้าเข้ามาเลยนะครับ ค่าไฟฟ้าก็เสียประมาณ10,000กว่าบาทครับผม10,000กว่าบาท ซึ่งแปลงนี้ยังไม่ได้ข้อไฟฟ้าเข้ามานะครับผมแค่โยงเข้ามาก็ได้ครับผม แล้วที่แปลงนี้นะครับ 11 ไร่นะครับผม สวนผสมโคกหนองนาโมเดลนะครับผมอยู่ตำบลทุ่งคีอำเภอเดิมบางนางบวชจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับผมค่ายกแปลง3,900,000ค่ายกแปลง3,900,000โฉนดครุฑแดงนส.4จนะครับผมอันนี้คือเราให้มาดูทิวทัศน์ให้คุณผู้ชมได้ดูนะครับซึ่งคลิปเนี่ยเราเคยให้คุณผู้ชมได้ดูแล้วแต่ตอนนี้คือราคามันลดนะครับ เราก็ให้มานำเสนอกันอีกสักรอบครับ นะครับรายละเอียดในที่แปลงนี้นะครับผมมี ที่ดินมีน้ำประปาแล้วนะครับผมมีน้ำ มีบาดาล1ลูกนะครับผมแล้วก็สระเนี่ยที่ขุดไว้นะครับมีปลาประมาณ 6,000 ตัวนะครับผม มีปลาหม้อเทศปลาทับทิมปลานิล ราชินีนะครับผมแล้วก็ปลากระดี่นางปลาตะเพียนข้าวใหญ่ปลายี่สกนะครับ ก็ประมาณนี้มีหลายชนิดนะครับผมแล้วก็ส่วนด้านในเนี่ยก็จะมีไม้ล้อมนะครับผม มีไม้ล้อม นี่มีหลากหลายชนิดมากนะครับที่เอามาลงนะครับอายุนี่คือ เป็น100 ปี50 ปีแล้วนะครับผมไม้ล้อมนะครับผม ไม้ล้อมนะครับมีต้นมหาโชค1ต้นนะครับอายุ100กว่าปีนะครับมีต้นคุ้นไก่นะครับผมอายุ42 ปีครับมีต้นแจงโบราณอายุ100กว่าปีนะครับผม แล้วก็มีต้นว่า ต้นกาลประพฤกษ์ต้นคอยต้นกาสลองนะครับ มีหลายต้นนะครับอยู่ใน คลิปนะครับผม ก็บรรยากาศดีนะครับผมอันนี้เราให้ดูมุมสูงกันอีกสักรอบนะครับผม ประมาณนี้นะครับผมก็ข้างในก็จะมีส่วนผลไม้เหมือนกันนะครับมีมะม่วง ดอกไม้มีเขี้ยวเสวยใหญ่มีฟักแฟงมีมะม่วงโชคอนันต์ฝรั่งกิมจูส้มโอทับทิมข้าวแตงกวาพุทราว่าน อื่นๆอีกมากมายนะครับผมก็เจ้าห้องเดิมนี่เขาชอบแบบ ต้นไม้นะครับ ต้นไม้เขาชอบมาแล้วก็ข้างในนี่คือวางท่อน้ำหยดเรียบร้อยแล้วนะครับผมวางท่อน้ำหยดเรียบร้อยแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราไปรับชมด้านล่างกัน นี่เราให้ดูด้านล่างนะครับผม ก็จะมีไม้ล้อมมาลงตามจุดนะครับไม้ล้อมมาตรงนั้นจุดแล้วก็มีเพิงคนงานให้บักอันนี้ท่อ PVC ใช่ไหมครับ ก็ท่อไม้ไผ่ท่อ PVC อันนี้โรงเรือนต้นไม้นะครับผม คลิปนี้เป็นคลิปตอนถ่ายช่วงหน้าฝนนะครับผมถ่ายช่วงหน้าฝนนะครับผมเป็นคลิปเก่านะครับผมก็มาให้คุณผู้ชมได้ดูกันถ้าใครสนใจโทรสอบถามได้087 769 764นะครับผม ก็มีโซลาร์เซลล์มี submerse นะครับมีแผงไฟ นะครับแผงวงจรที่ ปั๊มน้ำขึ้นมานะครับผม นะครับ อันนี้ก็จะเป็นต้นอะไรเอ่ย แผ่นให้ดูนะครับผมบรรยากาศสวยงาม อันนี้เป็นต้นสุพรรณิกานะครับต้นสุพรรณิกานะครับผม อันนี้เป็นโรงไม้นะครับโรงไม้11ไร่นะครับค่ายกแปลงนะครับผม3,900,000ค่ายกแปลง3,900,000โฉนดครุฑแดงนส.4จนะครับผม ก็ราคาลดลงมาตอนแรกค่ายไป4,500,000ตอนนี้ลดลงมาเหลือ3,900,000นะครับผมก็ ทางเราก็ให้มาคุณผู้ชมได้มารับชมกันอีกสักรอบอันนี้ต้นมหาโชคครับผมดูไม้ล้อมเลยนะครับผมต้นมหาโชคเนี่ยอายุ100กว่าปีนะครับ ผม อันนี้ก็ เป็นเสมอห้อยโค้งนะครับผมประมาณนี้ อันนี้เป็นต้นว่าควายครับ ต้นว่าควายครับว่าควาย นะครับ50 ปีเหมือนกันนะครับต้นนี้อันนี้ต้นแจงนะครับผม ต้นแจงโบราณ100 กว่าปี นะครับ ทุกอย่างมีราคาหมดครับว่าที่เพียงนี้นี่คือเป็นที่นาเดิมแล้วเข้ามาขุดเป็นโคกวังนาแล้วมีต้นไม้ ลงไว้ในพื้นที่นะครับ สมบูรณ์มากครับผมสมบูรณ์จริงๆที่ดินมีหน้ากว้างนะครับ145เมตรนะครับผมแล้วก็มีทางเข้าไปเนี่ยกว้าง16เมตรนะครับผมส่วนบ้านนอกดาวเนี่ยคือเข้าได้รื้อท่อนออกไปแล้วนะครับเพราะว่าบ้านนอกดาวเนี่ยมันไม่ค่อยสมบูรณ์นะครับเข้าเลยรื้อท่อนออกไปนะครับราคาถึงได้ลงมานะฮะ ไอ้ตรงพื้นปูนนี้ยังมีอยู่นะครับเราก็สามารถเอาบ้านนอกดาวมาลงใหม่ได้เลย นะครับผม ก็ถ้าใครสนใจนะครับโทรสอบถามนะครับ 087-769-7664 087-769-7664 นะครับผม นะครับก็เราก็เอาคลิป เดิมๆมาให้ดูอีกสักรอบหนึ่งเพราะราคาได้ลดลงมาแล้วนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วกดกระดิ่งติดตามนะครับผมจะได้ทันคลิปดีๆงามทุกๆแปลงให้คุณผู้ชมได้รับชมกันนะครับผม อันนี้คือเราก็รับรีวิวที่ดินนะครับผมถ้าใครสนใจโทรสอบถามได้เลยนะครับว่าราคาเป็นกันเองครับผมไม่ได้สู้กันมากมายนะครับผม เศรษฐกิจแบบนี้นะครับผมเราเข้าใจกันดีนะครับผมก็ เราก็มีที่ดีๆงามให้รับชมครับก็พบกันใหม่คลิปหน้านะครับผม สวัสดีนะครับผม